ก็ดูดิ บอกใครก็ไม่ได้ ออกสื่อก็ไม่ได้ มันไม่ใช่ชู้สาว แต่มันเป็นการหลอกกันที่แบบไม่ได้มารักษาจริงอะเอามาทำคอนเทนต์ แล้วพอไม่ไหว มันที่อาละวาดก็เพราะว่ามันก็โรคกำเริบมันทรมานใครก็รู้เสกก็รู้เวลาโรคกำเริบโอ้โหบ้านแตกอะไอ้บิ๊กก็รู้
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะค่ะคุณผู้ชม เมื่ออยู่ดีๆ บิ๊กทองภูมิสิริพิพัฒน์ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัว ประกาศขอยุติบทบาทการทำงานร่วมกับ Luster Entertainment ซึ่งมีกานต์วิภากรภรรยาของเสกโลโซเป็นผู้บริหารค่าย โดยหนุ่มบิ๊กได้ชี้แจงว่า ข้าพเจ้าบิ๊กทองภูมิ ขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวนี้ ชี้แจงข้อมูลในกรณีต่างๆที่เกิดขึ้นดังต่อไปนี้ หนึ่ง ข้าพเจ้าขอยุติบทบาทการทำงานร่วมกับ Luster Entertainment เนื่องจากสาเหตุทางด้านจิตใจและร่างกายตอนนี้ที่ยังไม่พร้อมในการทำงาน แต่ผมยังเคารพรักพี่เสกและทางค่ายอยู่เหมือนเดิม สอง ตั้งแต่ผมได้ร่วมงานกับ Luster Entertainment ในฐานะศิลปินนั้น ผมไม่ได้มีการเซ็นสัญญาใดๆกับทางบริษัทตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบัน แต่เป็นการทำงานร่วมกันในแต่ละครั้ง ซึ่งทางบริษัทจะเป็นผู้ว่าจ้างมอบหมายงานมาให้ แล้วจบเป็นรายครั้งไป สาม เนื่องด้วยตอนนี้มีเหตุการณ์ต่างๆ ที่ทำให้ผมรู้สึกหวาดระแวง และรู้สึกไม่ปลอดภัย จากการที่มีบุคคลอื่นกระทำการเลื่อยกุญแจบ้านผม และกระทำการต่างๆ ที่เป็นการรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว จนเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมไม่สามารถพักอาศัยในบ้านตัวเองได้ ผมคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวผมเองมากๆครับ สี่ ผมขออนุญาตชี้แจงเพียงเท่านี้ และขออนุญาตไม่ตอบคำถามใดๆเพิ่มเติมอีกแล้วครับผมหวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจผมนะครับ ผมขอขอบคุณสำหรับทุกๆโอกาสในชีวิตของผมที่เข้ามา และยังยินดีเสมอที่จะรับงานในสิ่งที่ความสามารถผมทำให้ทุกๆคนได้ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางกานต์วิภากรภรรยาของเสกโลโซ ก็ออกมาอัดคลิปทั้งน้ำตาเลยนะคะ ตัดพ้อหลังจากบิ๊กทองภูมิออกมาประกาศยุติการทำงานกับค่ายเสกโลโซ
ดูดิ ก็ดูดิ บอกใครก็ไม่ได้ ออกสื่อก็ไม่ได้ มันไม่ใช่ชู้สาว แต่มันเป็นการหลอกกันที่แบบไม่ได้มารักษาจริงอะเอามาทำคอนเทนต์ แล้วพอไม่ไหว มันที่อาละวาดก็เพราะว่ามันก็โรคกำเริบมันทรมานใครก็รู้เสกก็รู้เวลาโรคกำเริบโอ้โหบ้านแตกอะไอ้บิ๊กก็รู้ แล้วคือแบบถ้าคิดมันบอกมันจะมาเยียวยาสำเร็จไอ้อุดรบอกว่ามีพี่บิ๊กที่ช่วยได้ พี่ก็มันก็ตั้งใจแบบนั้นพี่ก็ไม่ได้คิดอะไร คราวเนี้ยไปที่นู่น ทำร้ายพี่โรคก็ต้องกำเริบเหมือนเดิม แล้วคราวนี้ก็มาทิ้งไปก็คือแค่มาทำคอนเทนต์เหรอ ก็คือไม่ได้มารักษาเยียวยาจริงคือสร้างภาพเหรอใครสร้างภาพกับพี่มันก็ดังอยู่แล้วอะว่าเขาช่วยครอบครัวเสกโลโซช่วยเมียเสกโลโซทำให้เขามีรอยยิ้มหัวเราะปกติเขาไม่เคยเขาไม่เคยอ่อนโยน เพราะเขาถูกรังแกมาตลอดไม่ใครจะรู้มั่งที่ด่าพี่อะ ทำไมพี่ไม่ทำไมจึงปากไม่ดีทำไมแบบมีแต่เหวี่ยงมีแต่อาละวาด ก็มีแต่ถูกทำไง ไอ้บิ๊กก็รู้ แต่ไม่ได้มีความจริงใจที่จะมาเยียวยา เพราะที่เกิดนั่นอะ มันเพราะโรคกำเริบยาก็ไม่ได้เอาไปกิน มันก็ไม่เคยเอายาให้กินหรือว่าอะไรเลย ไม่เห็นเหมือนตอนแรก คราวนี้ยิ่งทำอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้แบบหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นนึกออกปะ เพราะความกังวลระแวงไม่ไว้ใจละ ฉันจะปลอดภัยเหรอ ฉันนอนตื่นขึ้นมาไม่มีใคร ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแบบหลอกฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ ถ้าคุณอะ รักษาถ้าคุณควรไปถ้าคุณจะรักษาจริงอะ ทุกครั้งท่านก็อาละวาดหนักบ้านแตกแบบนี้แหละ ทำไมทนได้แต่พอออกสื่อปุ๊บ หนีเลยแปลว่าไม่ได้เยียวยาหรือฮิวอะไรกันจริงๆอะ แต่ว่า อายเพราะว่าถูกด่าออกสื่อแทนที่จะแบบ คอยดูแลว่า อ่ะยอมไม่เป็นไร พี่กานต์เขาป่วยอะไรเงี้ยต้องดูแลเขาอะไรเงี้ยมันกลับไม่ใช่กลายเป็นแบบ หายไปแล้วก็ทิ้งให้พี่อยู่กับปัญหาของมันทั้งหมดที่เกี่ยวกับงาน และความรู้สึกที่พังทลายกับหัวใจแล้วก็ ทุกอย่างทรุด
โดยทางด้านของกานต์ยังโพสต์ข้อความด้วยว่า โพสต์นี้ไม่ใช่ดราม่านะคะ นี่คืออาการกำเริบของโรคที่เป็น ซึ่งคนใกล้ชิดเท่านั้นที่จะทราบ คือเสกโลโซและบิ๊กทองภูมิ ซึ่งเป็นมาตลอดเกือบทุกวัน เมื่อวานก็หนักมาก สองคนนี้ทราบดี และเป็นห่วงมาตลอด อยากทราบว่าที่เข้ามาดูแลเจตนาคืออะไรกันแน่ เช่นทำคอนเทนต์แค่นั้น ที่สื่อไปว่าบิ๊กทองภูมิน่าสงสารเป็นคนดี แต่ต้องมารองรับอารมณ์ร้ายจากเรา และเมื่อเรารู้ตัวเราก็สำนึกผิด เราก็เดินไปไหว้แล้วก็กราบขอโทษเขาทุกครั้ง เราไม่มีอะไรซับซ้อน ใช้เวลาไม่นาน รู้ตัวว่าผิดก็รีบไปหา แล้วก็กราบขอโทษทุกครั้ง เพราะมันอาการเกิดจากโรค ซึ่งเราก็ทรมานไม่อยากเป็นเช่นนี้เลย ถ้ามีอะไรกระทบกระเทือนให้เครียดแม้แต่นิดหนึ่ง ก็การกำเริบและที่เสียใจ คุณบอกคุณจะเข้ามาดูแล และบอกว่าสามารถทำให้หายได้แน่นอน แต่สิ่งที่ต้องการไม่ใช่ดูแล แต่ได้เป็นเทพบุตรของ เอฟ ซี ทั่วประเทศ ซึ่งเรายินดีและดีใจด้วย เพราะเราก็ผูกพัน และอยากให้เขามีแต่ความเจริญอยู่แล้ว เพราะคุณก็ทำให้เรามีความสุขได้ช่วงนั้น และทุกครั้งที่กำเริบคุณจะรีบมาให้กำลังใจ นวดหัวนวดขมับเราเราก็หาย จุดที่น่าสังเกตก็คือเราเหวี่ยงวีนอาละวาดทุกคนทั้งหมดนั่นแหละ แต่เขาก็ไม่โกรธไม่อะไร เขาบอกเขาเข้าใจก็มาเอาใจมาพูดคุย แง่คิดดีๆอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็กราบขอโทษเขาเวลาอาการกำเริบ ลองคิดทบทวนย้อนไปนะคะ เขาจะพูดว่าเวลาคุณนายอาการกำเริบจะวากทุกคน ทุกคลิปที่เขาพูด แล้วทำไมทนได้ล่ะ แต่คราวนี้พอออกสื่อถึงขั้นทนไม่ได้ มาใส่ร้ายขนาดนี้เลยหรอ ทำไมไม่คิดว่าต้นเรื่องเกิดจากการกระทำที่อำมหิตจากคุณทำอะไรบ้างพูดมาสิ คุณไม่สำนึกเลย การที่เอาผู้ป่วยคนที่ป่วยสาหัสไปทำคอนเทนต์ ซึ่งเราก็ยินดีให้อะไรก็ได้ ก็ให้ต้องการแบบนี้ ก็ไม่เป็นอะไร ไม่คิดอะไรยินดี เราก็ไม่ต่างอะไรกับแบงค์เลสเตอร์ ต่อโพสต์หน้าติดตามให้ได้นะ เพื่อความยุติธรรมของเราบ้าง คุณผู้ชมคะสำหรับบิ๊กทองภูมิและกานต์วิภากรภรรยาของเสก ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีภาพคลิปที่มีการสนิทสนมกันจนหลายคนก็สงสัยในความสัมพันธ์ จนต่อมาทั้งคู่ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงสถานะ และยืนยันว่าไม่มีเรื่องอะไรที่เกินเลยไปถึงเรื่องชู้สาวแน่นอน แต่เป็นการที่ฝ่ายชายเข้ามาช่วยดูแลฝ่ายหญิงซึ่งมีอาการป่วยเท่านั้นเอง